ขอบคุณค่ากัญชาที่มอบให้ผู้อาวุโสคนนี้ด้วย ตาเยิ้มกันทั้งวันแน่ แล้วอีกคนก็คือคุณทัศนัยนะครับ ขอบคุณมากๆ แล้วถ้าหากสหายเต๋าผู้ใดสนใจจะโดเนทช่องช่วยค่ากาแฟก็สามารถโดเนทตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลย ขอบคุณพวกท่านทุกท่านล่วงหน้าจริงๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่จั่วฟานใช้เปลวเพลิงทมิฬสายฟ้าทำลายภาพลวงตาที่อยู่เบื้องหน้า แต่ดูเหมือนว่ามันนั้นจะไม่เป็นผลใดๆเลย และมันก็ทำให้จั่วฟานรู้สึกประหลาดใจอยู่ไม่น้อยกับเหตุการณ์ที่เขาต้องเผชิญ นี่มันอะไรกัน ดูเหมือนว่าสิ่งกีดขวางที่อยู่เบื้องหน้านี้คงไม่ใช่ภาพลวงตาสินะมิฉะนั้นเปลวเพลิงทมิฬสายฟ้าของข้าคงสามารถแยกแยะและขจัดสิ่งกีดขวางที่อยู่เบื้องหน้าได้อย่างแน่นอนชิงเฉิงที่เห็นเช่นนั้นตัวของเธอดูลังเล จากนั้นเธอก็ได้พึมพำว่า นี่มันแปลกมากหรือว่าเขาคนนั้นจะเป็นผีจริงๆไม่สิชิงเฉิงท่านสุยจิ้งได้พูดอะไรกับเจ้าหรือเปล่า เมื่อชิงเฉิงได้ยินเช่นนั้น เธอได้ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นตัวของเธอก็ได้พยักหน้า เขาได้พูดทิ้งท้ายก่อนที่เขาจะจากไปว่า หัวใจเต๋าของเขาไม่มีสิ่งกีดขวาง หากข้ายังติดอยู่ที่นี่มันก็เป็นเพราะหัวใจของข้ามันไม่เกี่ยวกับอย่างอื่น กับดักหัวใจอย่างนั้นนะหรือ ผู้คนบนโลกนี้มีความคิดที่หลากหลาย และพวกเขาก็สับสนอย่างลึกซึ้งโดยไม่รู้ตัวยังกำจัดสิ่งที่กวนใจออกไป ใจก็จะกลับสู่สวรรค์และโลก หากทำได้เจ้าก็จะสามารถออกจากหมอกควันที่มองไม่เห็นได้อย่างชัดเจน เมื่อจัวฟานพูดจบเขาก็ได้สูดหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาก่อนที่เขาจะได้ยืนนิ่งและพูดว่าเนตรคงหมิงระดับ3ทันใดนั้นบริเวณรอบตัวของจั่วฟานมันก็มีคลื่นพลังแผ่กระจายออกมาเป็นระลอก และทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขามองเห็นนั้น มันก็เริ่มมีการบิดเบี้ยว แต่ร่างกายของจั่วฟานเองมันก็เริ่มบิดเบี้ยว และหมุนไปยังทิศทางราวกับภาพลวงตาชิงเฉิงได้เฝ้ามองดูเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความประหลาดใจ ก่อนที่เธอจะได้พูดอะไรออกมานั้น จั่วฟานก็ได้เดินมาจับมือของเธอ ในเวลานี้ตัวของชิงเฉิงได้เดินเซจนเธอนั้นเกือบจะล้มด้วยแรงกดดันมหาศาล แต่โชคดีที่จั่วฟานได้พยุงร่างกายของเธอเอาไว้ และตัวของชิงเฉิงก็ได้มองดูทุกอย่างที่อยู่รอบตัวของเธอ และมันก็ทำให้เธอรู้สึกประหลาดใจมากขึ้น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างก่อนหน้านี้มันได้หายไป ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกกระท่อมไม้ไผ่หลังเล็ก สิ่งที่เธอเห็นก่อนหน้านี้พวกมันได้หายไปอย่างสิ้นเชิง และตัวของเธอกับจั่วฟานนั้นก็ได้ยืนอยู่บนพื้นทุ่งหญ้า และมันก็ไม่ได้มีสิ่งสวยงามเหมือนกับก่อนหน้านี้เลย ในเวลานี้ตัวของชิงเฉิงรู้สึกสับสน เธอได้มองไปทางซ้ายทางขวาและเงยหน้าไปมองท้องฟ้าสีคราม หลังจากนั้นตัวของเธอก็ได้พูดออกมาด้วยความประหลาดใจว่า นี่มันคือที่ใดกัน แล้วหุบเขาน้ำตกก่อนหน้านี้ล่ะ จั่วฟานได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาก็ได้ยิ้มออกมาเล็กน้อยและพูดออกไปว่าอันที่จริงแล้วสิ่งที่เจ้าเห็นก่อนหน้านี้มันเป็นเพียงทุ่งหญ้าเจ้าถูกกักขังอยู่ในนั้นแต่ตัวเจ้านั้นกลับคิดว่าเจ้าอยู่ยังสถานที่แห่งหนึ่งเจ้าก็บินไปรอบๆเพื่อหาผู้คนแต่มันก็ไม่มีผู้คนเลยเพราะจิตใจของเจ้ามันสับสนสิ่งที่เจ้าติดอยู่นั้นมันคือกับดักในใจของเจ้าหากเจ้าไม่สามารถขจัดสิ่งสับสนที่อยู่ในใจได้เจ้าก็จะติดอยู่ที่นี่ตลอดไปเมื่อชิงเฉิงได้ยินเช่นนั้นตัวของเธอรู้สึกตกใจอยู่ไม่น้อยในโลกใบนี้มีพลังวิเศษขนาดนั้นเลยหรือแล้วเจ้าล่ะจัวฟานในตอนนี้ชิงเฉิงได้ยืนมองดูดวงตาด้านขวาของจั่วฟานที่เปล่งรัศมีสีทองสามวงออกมาส่วนทางด้านจั่วฟานเขาได้กระพริบตาหนึ่งครั้งก่อนที่เนตรคงหมิงจะได้หายไปหลังจากนั้นเขาก็ได้หัวเราะเบาๆและตบไปที่หลังมือของชิงเฉิงก่อนที่จะพูดว่าบางทีพลังของข้าและเขาคนนั้นอาจจะมีต้นกำเนิดเดียวกันแต่ทว่าทันใดนั้นเองอยู่ๆก็มีเสียงพิณอันไพเราะดังขึ้นเมื่อชิงเฉิงได้ยินเช่นนั้นร่างกายของเธอถึงกับสะดุ้งและเธอก็รีบเข้าไปเกาะแขนเสื้อของจั่วฟานและพูดออกมาด้วยความเป็นกังวลว่าจั่วฟานเสียงพิณนั่นคนชื่อสุยจิ้งเล่นเขาขังข้าเอาไว้ที่นี่ ไม่เป็นไรหรอกอย่าได้กังวลเลยตามข้ามาเถอะหลังจากนั้นจั่วฟานก็ได้เดินนำชิงเฉิงไปด้านหน้าเมื่อคนทั้งสองมาถึงลานเล็กๆแห่งหนึ่งพวกเขาก็เห็นชายหนุ่มวัย 20 กำลังนั่งเล่นพิณด้วยท่าทีที่สบายใจและสงบและชายคนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นเขานั้นคือสุยจิงชิงเฉิงเห็นเช่นนั้นเขารู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมากเขารีบไปซ่อนตัวอยู่ด้านหลังของจั่วฟานตัวของจั่วฟานได้เดินก้าวไปด้านหน้าเขานั้นได้โค้งคำนับทำความเคารพก่อนที่จะพูดว่าผู้น้อยจั่วฟานมาพบท่านสุยจิ้งตามคำสั่งแล้วทันใดนั้นเสียงพิณก็ได้หยุดลงอย่างกระทันหันตัวของสุยจิ้งได้ยิ้มออกมาอย่างพึงพอใจพร้อมกับพูดว่าประสบการณ์หลายปีที่ผ่านมานี้ทำให้สภาพจิตใจของเจ้าดีขึ้นมากมันเป็นเรื่องที่ดีที่เจ้าสามารถออกจากหมอกในใจของเจ้าได้อย่างรวดเร็วจั่วฟานได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาก็ได้ยิ้มออกมาเล็กน้อยขอบคุณในคำชื่นชมของท่านสุยจิงผู้น้อยคนนี้ยังตามหลังของท่านอยู่มากและมันก็เหมือนกับเมื่อก่อนข้าไม่รู้ว่าถูกกักขังอยู่ในจิตใจตั้งแต่เมื่อใดภรรยาของข้าและข้านั้นต่างติดอยู่ในความสับสนในใจของตนเห็นได้ชัดว่าท่านเหนือกว่าอย่างแท้จริงสุยจิ้งได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาก็ได้ยิ้มออกมาเล็กน้อยพร้อมกับพยักหน้าฮ่าฮ่าฮ่าดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ได้เย่อหยิ่งเหมือนเมื่อก่อนแล้วสินะโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นจริงๆหลังจากนั้นสุยจิ้งก็ได้เก็บพิณพร้อมกับสะบัดมือออกไปหนึ่งครั้งก่อนที่จะมีกระดานหมากล้อมวางอยู่เบื้องหน้าของเขา กล่องหมากล้อมขาวดำวางอยู่ด้านข้าง เอาล่ะ พวกเราไม่ได้เล่นหมากล้อมด้วยกันมานานมากแล้ว มาเล่นด้วยกันสักเกมเถอะ ให้ข้าได้เห็นความคืบหน้าของเจ้าหน่อย จั่วฟานได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาก็ได้พยักหน้า ได้โปรดท่านสุยจิ้งให้ความกระจ่างแก่ข้าด้วย เมื่อจั่วฟานพูดจบเขาก็ได้นั่งตรงข้ามสุยจิ้ง และชิงเฉิงก็ได้นั่งอยู่ด้านข้างของจั่วฟาน จากนั้นหินสีขาวและสีดำก็ได้วางอยู่บนกระดานทีละอันพวกเขาได้ใช้เวลามากกว่าครึ่งชั่วยามเล่นเกมกระดานหมากล้อมในตานี้ ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครปิดฉากลงได้ จากนั้นสุยจิ้งก็ได้ยิ้มออกมาเล็กน้อยก่อนที่เขาจะได้วางหมากสีขาวลงและพูดว่าเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนแล้วเจ้าสงบมากขึ้นจริงๆ ไม่มีความก้าวร้าวอีกต่อไปจั่วฟานได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาได้พยักหน้าเล็กน้อยและพูดออกมาอย่างใจเย็นว่าต้องขอขอบคุณท่านสุยจิ้งที่ได้สั่งสอนข้าในวันนั้นไม่ว่าจะขาดทุนหรือได้กำไรกับคนคนหนึ่งก็ไม่คุ้มที่จะกังวลต้องมองดูสถานการณ์โดยรวมและบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้ได้คำสั่งสอนคำนี้ข้ายังจำไม่เคยลืมสุยจิ้งได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาก็ได้พูดว่าเจ้าไม่เพียงแต่จะไม่ลืมมันและยังนำมันไปใช้ให้ก้าวไปด้านหน้าได้อีกเมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าในตอนนั้นตอนนี้เจ้าแตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิงขอบคุณท่านสุยจิงข้าเป็นหนี้ท่านที่ได้สั่งสอนเต่าให้กับข้าสุยจิงได้ยินเช่นนั้นเขาได้เหลือไปมองจัวฟานอีกครั้งก่อนที่จะยิ้มและส่ายหัวจากนั้นเขาก็ได้พูดว่าแต่น่าเสียดายที่เจ้ายังมีปัญหาหนึ่งที่เจ้าไม่สามารถแก้ไขได้เจ้าชอบออกนอกเส้นทางที่พ่ายแพ้และทำสิ่งที่ฉลาดสำหรับคนที่ประสบผลสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่อันตรายมากยิ่งเจ้าฉลาดมากเท่าไหร่คู่ต่อสู้ของเจ้านั้นก็ยิ่งจะฉลาดมากกว่าเจ้าเมื่อเขาพูดจบเขาก็ได้วางหมากล้อมสีขาวไว้ตรงกลางกระดานอย่างรุนแรงตัวของสุยจิ้งได้ยิ้มออกมาเล็กน้อยและหยิบตัวหมากสีดำของจัวฟานออกทีละตัวเห็นหรือไม่ล่ะข้าบอกเจ้าแล้วยิ่งเจ้าฉลาดมากเท่าไหร่คู่ต่อสู้ของเจ้าก็ยิ่งฉลาดมากกว่าเจ้าผลลัพธ์มันเห็นชัดเจนอยู่แล้วในเวลานี้ใบหน้าของจัวฟานมืดลงเล็กน้อยแต่ถึงกระนั้นเขาก็ได้แสดงรอยยิ้มออกมาก่อนที่จะพูดว่าใช่แล้วละสิ่งที่ท่านพูดมานั้นมันสมเหตุสมผลข้าเป็นเพียงคนตัวเล็กๆที่มีความฉลาดเพียงเล็กน้อยมันจะเทียบกับคนตัวใหญ่อย่างท่านได้อย่างไรกันแต่ข้าก็มีความสงสัยอยู่ไม่น้อยเหตุใดคนตัวใหญ่อย่างท่านถึงมาอยู่กับข้าคนตัวเล็กเช่นนี้จักรพรรดิแห่งสวรรค์ชิงเฉิงได้ยินเช่นนั้นท่าทีที่สงบของเธอก่อนหน้านี้ทำให้เธอดูตกใจเป็นอย่างมากเจ้ารู้ได้อย่างไรกันจักรพรรดิแห่งสวรรค์นั้นเป็นหัวหน้าของจักรพรรดิทั้ง10โบราณ มันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะจักรพรรดิทั้ง10นั้นได้สูญสลายไปแล้ว แม้แต่จักรพรรดิยมโลกเองการที่เขาสามารถอยู่ที่นั่นได้ มันก็เป็นเพราะวิญญาณของเขา เพราะฉะนั้นมันจะเป็นไปได้อย่างไรที่จักรพรรดิแห่งสวรรค์นั้นจะยังคงมีชีวิตอยู่สุยจิ้งได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาก็ได้หัวเราะออกมาก่อนที่จะมองไปที่ชิงเฉิงพร้อมกับพูดว่าฮ่าฮ่านั่นสินะจักรพรรดิคนอื่นๆได้ล่มสลายไปแล้ว แล้วจักรพรรดิแห่งสวรรค์ที่ถูกทุกคนโจมตีจะยังมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรกัน หลังจากนั้นสุยจิ้งก็ได้มองไปที่จัวฟานอย่างไม่ละสายตาพร้อมกับพูดว่าเจ้ารู้เรื่องนี้ได้อย่างไรกัน หลังจากที่จัวฟานไตร่ตรองอยู่ครู่หนึ่ง ตัวของเขาได้ตัดสินใจพูดขึ้นว่าพูดตามตรง หลังจากที่ข้าได้รับทักษะเนตรคงหมิงมาจากจักรพรรดิแห่งสวรรค์ข้าก็รู้สึกกังวลมากและหวาดกลัวมาโดยตลอดว่าหากเขาพบข้าในอนาคตข้าเองก็คงจะไม่รอดเพราะข้านั้นได้แอบเรียนรู้ทักษะของเขา แต่แล้วข้าก็ค่อยๆตระหนักได้ว่า ทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเป็นแผนการเท่านั้นว่ามีจักรพรรดิหลายๆคนปรากฏอยู่รอบตัวของข้า พวกเขาเหล่านั้นแนะนำให้ข้าเข้าใจเต๋าและสั่งสอนข้าอย่างระมัดระวัง ข้าสงสัยว่าข้ามีความสามารถที่จะได้รับการยกย่องจากผู้ยิ่งใหญ่มากมายขนาดนั้นเลยหรือ และในเวลานั้นข้าก็รู้สึกสงสัยว่าต้องมีคนควบคุมอยู่เบื้องหลังอย่างแน่นอนสุยจิ้งได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาก็ได้ตบมือและพูดออกมาด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยว่าฮ่าฮ่าดูเหมือนว่าเจ้าจะแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมจริงๆสินะ เพราะตอนนี้เจ้าสามารถรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างได้จริงๆ จั่วฟานได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาก็ได้ถอนหายใจออกมาอีกครั้งและพูดต่อไปว่า ผู้คนที่แข็งแกร่งที่ข้าพบก่อนหน้านี้ พวกเขานั้นล้วนมาจากระดับมนุษย์ข้าก็สัมผัสได้ถึงรัศมีของอาวุธศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าอยู่บนตัวของพวกเขา ในตอนนั้นข้ารู้สึกเป็นกังวลเป็นอย่างมากว่าท่านคงจะให้กลุ่มคนเหล่านั้นมาจับตัวข้าและฉีกข้าเป็นชิ้นๆ เมื่อข้าได้ยินพวกเขาพูดคุยกัน
ข้าก็เข้าใจทุกอย่างได้ในทันที
ท่านไม่ได้ต้องการที่จะจัดการกับข้า
มิฉะนั้นก่อนหน้านี้ท่านคงไม่ช่วยเหลือชีวิตของข้าและสั่งสอนเต๋าให้กับข้า
สุยจิ้งได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาก็ได้ปรบมือพร้อมกับรอยยิ้ม จากนั้นเขาก็ได้พูดว่านั่นมันก็สมเหตุสมผล แต่ทั้งหมดนี้มันก็ไม่ได้บ่งชี้นี่ว่าข้าเป็นจักรพรรดิแห่งสวรรค์ แล้วถ้าหากข้าไม่ใช่จักรพรรดิแห่งสวรรค์ล่ะ จั่วฟานได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาก็ได้ยิ้มออกมาเล็กน้อยและกล่าวต่อไปว่าดอกไม้งามในกระจกน้ำตกในดวงจันทร์ทุกอย่างว่างเปล่าเส้นทางว่างเปล่าท่านสุยจิงท่านได้เปิดเผยตัวตนของท่านแล้วแต่ไม่มีใครกล้าคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ใครจะกล้าคิดว่าจักรพรรดิอันดับหนึ่งในสมัยโบราณแต่ตอนนี้ได้ลงมาล้อเล่นกับมนุษย์และใช้นามว่าสุยจิงและความสามารถของท่านเนตรคงหมิงระดับ3นั้นสามารถกักขังชิงเฉิงให้อยู่ในลานเล็กๆแห่งนั้นจะเป็นใครไปได้อีกหากไม่ใช่ท่านขณะที่จัวฟานพูดอยู่นั้นดวงตาด้านขวาของเขาก็มีออร่าสามวงปรากฏออกมาและตัวของจัวฟานก็ได้กล่าวต่อไปอีกว่า
แม้ว่าข้าจะสามารถใช้ทักษะเนตรคงหมิงได้ข้าก็ยังไม่ได้มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเนตรคงหมิงระดับ3ที่ข้าใช้นี้ข้าสามารถทำได้แค่ภาพลวงตาในพื้นที่หนึ่งเท่านั้นแต่ท่านผู้เชี่ยวชาญเนตรคงหมิงสามารถฝังภาพลวงตาไว้ในจิตใจผู้คนไม่เข้าใจวิถีแห่งเต๋าเนตรคงหมิงที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้คงจะไม่มีใครทำได้และมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะออกจากภาพลวงตาของท่านเมื่อสุยจิ้งได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาได้ยิ้มออกมาพร้อมกับพูดว่าฟานเจ้าคาดเดาได้ถูกต้องจริงๆการที่เจ้าได้ไปยังโลกมนุษย์ในครั้งนี้ข้ารู้สึกประทับในตัวเจ้ายิ่งนักจั่วฟานได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาจึงได้กล่าวออกไปว่าขอบคุณจักรพรรดิสวรรค์สำหรับคำชื่นชมแต่ข้ายังมีความสงสัยอยู่เล็กน้อยดังนั้นจึงอยากจะขอถามท่านจักรพรรดิแห่งสวรรค์มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญใช่หรือไม่ที่ท่านได้ช่วยชีวิตของข้าและสั่งสอนข้าเรื่องเต๋าพร้อมกับแนะนำเส้นทางปีศาจให้กับข้าหลังจากนั้นต่อมาตัวของข้าก็ได้รับคัมภีร์จิวโยและตัวข้านั้นก็ได้ใช้วิชาลับนั้นกลับชาติไปเกิดใหม่ท่านได้คาดเดาเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เอาไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วและตลอดหลายปีที่ผ่านมาท่านก็ได้จับจ้องมองข้าอยู่ตลอดเวลาใช่หรือไม่
เมื่อจักรพรรดิแห่งสวรรค์ได้ยินเช่นนั้น ตัวของเขาได้เหลือบมองจั่วฟานพร้อมกับแสดงรอยยิ้มที่น่าหวาดกลัวออกมา และตัวของเขาก็ได้พูดต่อไปว่าในเมื่อเจ้าก็รู้ว่าตัวเจ้าเป็นเพียงคนตัวเล็ก แน่นอนว่าหมากตัวเล็กนั้นมันย่อมมีคนจับจ้องมอง เพราะฉะนั้นเจ้าควรจะรู้เอาไว้ว่าเจ้านั้นไม่มีสิทธิ์เลือกสิ่งที่เจ้าควรทำนั้นก็คือถูกบงการต่อไปเท่านั้น หมดนี้มันก็เพื่อประโยชน์ของตัวเจ้าเอง เจ้าไม่ต้องรู้เหตุผลว่าทำไมและเพราะอะไร และยิ่งไปกว่านั้นเจ้าก็ควรรู้เอาไว้ว่าเจ้าไม่ใช่คนเลือกเส้นทางของตัวเจ้าเอง จัวฟานได้ยินเช่นนั้นดูเหมือนว่าตัวของเขาตกใจอยู่ไม่น้อย ร่างกายของเขาสั่นเทาอย่างรุนแรง จักรพรรดิแห่งสวรรค์เห็นเช่นนั้น ตัวของเขาได้ยิ้มออกมาพร้อมกับส่ายหัวและพูดต่อไปอีกว่า อดีตนั้นเจ็บปวดเกินกว่าจะมองย้อนกลับไป ดังนั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องเข้าใจ สิ่งที่เจ้าควรรู้เอาไว้อย่างเดียวก็คือ เจ้าควรจะเชื่อฟังข้าและทำตามอย่างที่ข้าบอกทุกอย่างพอฟานได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาจึงได้ตอบไปว่า แล้วท่านมั่นใจได้อย่างไร ว่าข้านั้นจะเชื่อฟังคำสั่งของท่าน จักรพรรดิแห่งสวรรค์ได้ยินเช่นนั้น ตัวของเขาก็ได้ยิ้มเยาะออกมาพร้อมกับเหลือบมองไปที่ชูชิงเฉิงและพูดว่าข้าบอกเจ้าแล้วนี้ว่าเจ้าไม่มีทางเลือกหรอก เพราะฉะนั้นน่าจะรู้ได้เสียทีว่าข้าเป็นคนกำหนดเส้นทางเอง เมื่อจัวฟานเห็นเช่นนั้นใบหน้าของเขามืดลง เขาเข้าใจสิ่งที่จักรพรรดิหมายถึง แต่ทว่าในตอนนี้จั่วฟานไม่สามารถทำอะไรได้ เขานั้นทำได้แค่เพียงนั่งกำหมัดในทันใดนั้นจักรพรรดิแห่งสวรรค์ก็ได้สะบัดมือออกไปหนึ่งครั้ง จากนั้นพื้นที่บริเวณหนึ่งก็เกิดการหมุนเวียน เริ่มบิดเบี้ยวในทันที
จากนั้นมันก็ปรากฏเส้นทางลาดยาวไปยังฝั่งตรงข้าม ฝั่งนั้นก็เป็นป่าที่เต็มไปด้วยเสียงนกร้องพร้อมกับกลิ่นหอมของดอกไม้จักรพรรดิแห่งสวรรค์ได้ชี้ไปยังทิศทางนั้น พร้อมกับมองไปหาจั่วฟานและพูดว่านั่นคือเส้นทางไปยังวิหารเต๋าของจักรพรรดิแห่งความรัก ไปนำทักษะเต๋าของเขากลับมาเมื่อจัวฟานได้ยินเช่นนั้น ดูเหมือนว่าตัวของเขาจะตกตะลึงอยู่ไม่น้อย จากนั้นตัวของจัวฟานก็ได้ครุ่นคิดในใจว่าจักรพรรดิแห่งความรักอย่างนั้นนะหรือเขานั้นเป็นจักรพรรดิที่ลึกลับที่สุดในบรรดา10จักรพรรดิโบราณและแม้ว่าจักรพรรดิแห่งความรักนี้จะมีชื่ออยู่ในบันทึกลับจิวโยแต่ก็ไม่ได้มีการพูดถึงมากนักและไม่ต้องพูดถึงข่าวลือในโลกนี้เลย เมื่อจัวฟานคิดได้เช่นนั้น ตัวของเขาจึงได้พูดว่าข้าจะหาเต๋าของจักรพรรดิแห่งความรักได้อย่างไร ในเมื่อท่านสามารถเปิดเส้นทางไปยังที่นั่นได้ เหตุใดท่านถึงไม่ไปหามันเองล่ะจักรพรรดิแห่งสวรรค์ได้ยินเช่นนั้น ตัวของเขาได้ยิ้มออกมาเล็กน้อยพร้อมกับพูดไปว่าคนอื่นไม่สามารถทำมันได้ แต่เจ้าทำมันได้แน่นอน เพราะว่าตัวเจ้านั้นเป็นส่วนหนึ่งในแผนการของพวกเขาที่พวกเขายินดีจะมอบวิถีเต๋าจักรพรรดิให้กับเจ้า ดังนั้นอย่าได้กังวล จั่วฟานได้ยินเช่นนั้น ตัวของเขาดูสับสนเล็กน้อย เขานั้นได้หรี่ตาลงพร้อมกับพูดว่า พวกเขาที่ท่านหมายถึงคงจะเป็นจักรพรรดิหมิงและคนอื่นๆสินะ ในตอนนั้นพวกเขาไม่รู้ว่าท่านเป็นคนบงการข้าอยู่เบื้องหลัง ถ้าหากตอนนี้พวกเขารู้แล้วเหตุใดเขาถึงจะยอมมอบเส้นทางเต๋าให้กับข้าอีกล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าจัวฟานเจ้าคิดมากเกินไปแล้ว สิ่งที่ข้าบอกเจ้าก่อนหน้านี้ได้หรือไม่ เจ้าขึ้นไปสูงมากเท่าไหร่ แผนการของเจ้าก็ยิ่งมีประโยชน์น้อยลงเท่านั้น ทุกคนนั้นล้วนต่อสู้อย่างเปิดเผยและซื่อสัตย์และมันเกี่ยวกับการควบคุมมากกว่ารายละเอียดสถานการณ์โดยรวมเหล่านั้น คนแก่เหล่านั้นคงคาดหวังสิ่งที่เจ้าจะทำกับข้า แต่พวกเขาก็ไม่รู้ว่าพวกเขานั้นก็ได้อยู่ในแผนการของข้าเช่นกันเช่นเกมหมากรุกที่วางอยู่เบื้องหน้าของพวกเรา แม้ว่าจะมองเห็นได้ แต่การเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ในวังหมากนั้น พวกมันก็ยังคงถูกแบ่งแยก ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ เจ้าเป็นเด็กที่สดใสมาโดยตลอด ไม่ใช่เด็กที่มืดมน เข้าใจใช่หรือไม่ เมื่อจัวฟานได้ยินเช่นนั้น ตัวของเขาก็ได้หยุดโต้เถียง และมองไปที่ชูชิงเฉิงด้วยสายตาที่ลึกซึ้ง เพื่อให้เธอนั้นดูมั่นใจและไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเขา จากนั้นตัวของจัวฟานก็ได้เดินตรงเข้าไปยังประตูมิติในป่า ทันทีที่จัวฟานได้มายังฝั่งตรงข้ามแล้วจิ้งหรีดได้ร้องตลอดทางนกและกระรอกได้กระโดดไปมาตามกิ่งไม้ พวกมันดูว่องไว บริเวณโดยรอบนั้นดูสวยงามและแปลกตา และมันนั้นก็ดูไม่เหมือนวิหารแห่งเต๋าแต่ถึงกระนั้นสิ่งที่น่าแปลกก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ที่นี่รวมถึงต้นไม้ พวกมันต่างอยู่ด้วยกันเป็นคู่ ไม่ว่าจะเป็นนกที่บินคู่กัน หรือแม้แต่กระรอกก็ยังกระโดดไปเป็นคู่ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรือต้นหญ้ารวมถึงต้นไม้ขนาดใหญ่นั้น พวกมันต่างพากันเติบโตเป็นคู่ ซึ่งเรื่องนี้มันค่อนข้างแปลกเป็นอย่างมาก จากนั้นตัวของจัวฟานก็ได้พึมพำว่าทุกสิ่งทุกอย่างต่างอยู่เป็นคู่ คงมีแค่ดวงอาทิตย์เท่านั้นสินะที่อยู่เพียงลำพัง เมื่อเขาพูดจบเขาได้แหงนหน้ามองไปบนท้องฟ้า แต่ทว่ามันนั้นกลับทำให้จัวฟานตกใจมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าข้างดวงอาทิตย์นั้นก็มีดวงจันทร์ที่สดใสอยู่เคียงข้าง ตามที่คาดเอาไว้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในดินแดนของจักรพรรดิแห่งความรักนี้ ทั้งหมดนั้นต่างพากันอยู่เป็นคู่ แม้แต่ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ก็ยังส่องแสงพร้อมกันในเวลาเดียวกัน ในตอนนี้ตัวของจัวฟานได้เผยรอยยิ้มออกมา และเขานั้นก็ยังคงเดินก้าวไปด้านหน้า นี่มันค่อนข้างแปลกจริงๆ ไม่มีรูปแบบค่ายกลกั้นขวางทาง วิหารจักรพรรดิสวรรค์ผู้สง่างามไม่มีสิ่งใดป้องกันเลยอย่างนั้นนะหรือ หากเปรียบเทียบกับทะเลแห่งยมโลกในตอนนั้นแล้วสถานที่แห่งนี้เข้าถึงได้ง่ายกว่า ดูเหมือนว่าคนธรรมดาก็คงจะเข้ามาได้อย่างง่ายดายสินะ ในเมื่อสถานที่ธรรมดาเช่นนี้ แต่เหตุใดจักรพรรดิแห่งสวรรค์ผู้มีพลังวิเศษมากมายถึงไม่มาที่นี่ด้วยตัวเอง มันแปลกจริงๆ ขณะที่จัวฟานกำลังเดินไปอยู่นั้น เขาก็พางคิดถึงเรื่องราวของจักรพรรดิทั้ง10โบราณ เพราะแต่ละสถานที่ที่เขาไปนั้นมันไม่ธรรมดาเลย และแม้ว่าเขาจะครุ่นคิดอยู่นาน แต่เขานั้นก็หาสาเหตุเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่เจอ จนในที่สุดตัวของจัวฟานก็ได้มาถึงณถ้ำแห่งหนึ่ง เมื่อเขามองไปด้านหน้า เขาก็เห็นตัวอักษร3ตัวเขียนว่าถ้ำชิงซี ตัวของจัวฟานนั้นไม่ได้บุกเข้าไปแต่อย่างใด เขานั้นได้ยืนโค้งคำนับและตะโกนเข้าไปในถ้ำอย่างเสียงดังว่า ผู้น้อยจัวฟานมาสักการะจักรพรรดิแห่งความรัก และแม้ว่าจัวฟานจะตะโกนออกมาอย่างเสียงดัง แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีการเคลื่อนไหวแต่อย่างใด ทุกอย่างนั้นยังคงเงียบงัน ตัวของจัวฟานที่เห็นเช่นนั้น เขาเองก็รู้สึกประหลาดใจอยู่ไม่น้อย และเขาก็ได้ครุ่นคิดในใจว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่าจักรพรรดิแห่งความรักจะไม่ได้อยู่ที่นี่ หรือว่าจักรพรรดิแห่งสวรรค์นั้นจะชี้ทางผิด ขณะที่จัวฟานกำลังครุ่นคิดกับตัวเองอยู่นั้น อยู่ๆก็มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดออกมาจากในถ้ำด้วยน้ำเสียงที่ไม่แยแสว่า ในที่สุดเจ้าก็มาที่นี่แล้วเมื่อจัวฟานได้ยินเช่นนั้น ตัวของเขาก็ได้ครุ่นคิดอะไรบางอย่างพร้อมกับพยักหน้าเล็กน้อย และเขานั้นก็ค่อนข้างมั่นใจมากขึ้นกับสิ่งที่จักรพรรดิแห่งสวรรค์พูดว่าชะตากรรมของเขานั้นอยู่ในมือของจักรพรรดิเหล่านี้มาโดยตลอด และจักรพรรดิโบราณทุกองค์นั้นก็กำลังรอคอยการมาเยือนของเขา
ว่าแต่ใครเป็นคนชี้เส้นทางให้เจ้ามาที่นี่ จั่วฟานได้ยินเช่นนั้น ตัวของเขาได้พูดออกมาตามตรงว่าจักรพรรดิแห่งสวรรค์ขอให้ข้าเดินทางมาหาท่านเพื่อรับวิถีแห่งเต๋าของจักรพรรดิแห่งความรัก เป็นแบบนี้นี่เอง ถ้าจักรพรรดิแห่งสวรรค์ไม่มองเห็นมันนะสินะถึงจะเป็นเรื่องแปลก จิวโย่พูดถูกทุกอย่าง ผลลัพธ์สุดท้ายนั้นขึ้นอยู่กับสวรรค์จะมองเห็นและเมตตา จั่วฟานได้ยินเช่นนั้น ตัวของเขาก็ไม่เข้าใจว่าจักรพรรดิแห่งความรักนั้นกำลังพูดถึงอะไร จากนั้นตัวของจั่วฟานจึงได้พูดว่าท่านจักรพรรดิแห่งความรัก หากท่านไม่ต้องการให้มันข้าก็จะกลับไปเดี๋ยวนี้ เอ๊ะ ในที่สุดเจ้าก็มาหาข้า และข้าก็รอเจ้ามาตั้งนานแล้ว แล้วข้าจะปฏิเสธได้อย่างไรล่ะ ทันทีที่น้ำเสียงของผู้หญิงคนนั้นพูดจบ อยู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องออกมาจากในถ้ำและมันก็มีแสงหลากสีบินตรงออกมาจากในถ้ำและก่อนที่จั่วฟานจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนั้นลำแสงหลากสีเหล่านั้นก็ได้เข้าสู่ร่างกายของเขาและหายไปในทันที เอาละจะได้รับมันไปแล้ว เจ้าสามารถเดินทางออกจากที่นี่ได้ จั่วฟานที่เห็นเช่นนั้น ตัวของเขาได้ยืนเกาหัวด้วยความงุนงงได้ถึงต่างจากจักรพรรดิคนอื่นเสียจริงๆ ท่านไม่ต้องการจะทดสอบข้าเหมือนจักรพรรดิคนอื่นๆอย่างนั้นนะหรือ แบบนี้ข้าคิดว่ามันไม่ง่ายไปหน่อยหรืออย่างไร เจ้ามัวแต่พูดเรื่องไร้สาระอะไรอยู่ ตอนนี้เจ้าได้ทุกอย่างไปแล้วออกจากที่นี่ไปซะ เมื่อจั่วฟานได้ยินน้ำเสียงที่ไม่พอใจเช่นนั้น ตัวของเขาถึงกับชะงัก แต่ถึงกระนั้นเขานั้นก็ยังสับสนอยู่ แต่ทว่าในตอนนี้จั่วฟานยังไม่เข้าใจว่าผู้หญิงคนนั้นเธอต้องการอะไรกันแน่ ตัวของจั่วฟานจึงโค้งคำนับและหันหลังจากไป ถ้าเช่นนั้นข้าขอลาก่อนจักรพรรดิแห่งความรักรักษาตัวด้วย จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาอีกครึ่งชั่วยาม ตัวของจั่วฟานยังใช้เส้นทางเดิมเพื่อเดินทางกลับไปหาชิงเฉิง และเมื่อเขาได้หันกลับมาดูสถานที่แปลกประหลาดแห่งนี้ ตัวของจั่วฟานก็ได้ถอนหายใจอย่างโล่งอก จากนั้นตัวของจั่วฟานก็ได้เดินไปข้างหน้าและหายไปในทันที อย่างไรก็ตามสิ่งที่จั่วฟานไม่รู้ก็คือ หลังที่จั่วฟานได้จากไปแล้วสถานที่อันเงียบสงบแห่งนี้ก็ได้หายไปในทันทีเช่นกันเหล่านกแมลงหรือกระรอกพวกมันที่อยู่เป็นคู่ก่อนหน้านี้ได้หายไปอย่างสิ้นเชิง แม้แต่ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ที่ส่องสว่างร่วมกันก่อนหน้านี้ พวกมันก็ได้หายไปเช่นกัน มีเพียงลมกระโชกแรง เมฆสีดำมืดปกคลุมท้องฟ้า ดวงจันทร์นั้นได้สาดส่องลงมายังพื้นดินเป็นครั้งครา สวรรค์ที่งดงามก่อนหน้านี้ พวกมันได้กลายเป็นนรกในทันที เมื่อมองดูเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ สายตาที่เย็นชาก็ได้ถอนหายใจออกมาเบาๆดังขึ้นในถ้ำหากท้องฟ้ามีความรู้สึก ท้องฟ้าก็จะแก่ชราเช่นกันถ้อยคำแห่งความรักคือยาพิษที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก ย้อนกลับไปในสมัยนั้นจักรพรรดิแห่งสวรรค์อยู่ยงคงกระพันแต่ในที่สุดเขาก็ตกอยู่ภายใต้มนต์สะกดแห่งความรักของข้าและไม่กล้าย่างก้าวมาที่นี่อีก แต่ตอนนี้จักรพรรดิแห่งสวรรค์ได้ขอให้จัวฟานเอาเส้นทางเต๋าของจักรพรรดิของข้าออกไป เขาเองคงต้องการสิ่งนั้นเพื่อขจัดพิษออกไป ไปลี่ยู่หลิว ตอนนี้พวกเราเหลือเวลาไม่มากแล้ว เจ้าพร้อมหรือยัง และในตอนนี้ก็มีหญิงสาวที่มีสีหน้าเย็นชาราวกับน้ำแข็ง แต่เธอก็ไม่ใช่ใครอื่น เธอนั้นเป็นไปลี่ยู่หลิวที่หายตัวไปเป็นเวลานาน หลังจากที่ไปลี่ยู่หลิวครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งนั้น ตัวของเธอก็ได้พยักหน้าเล็กน้อย จากนั้นก็ได้มีเสียงระเบิดดังหนึ่งครั้ง พื้นที่บริเวณโดยรอบนั้นเกิดการสั่นสะเทือนเล็กน้อย และลำแสงสีชมพูก็ค่อยๆกระจายไปทั่วถ้ำไปลี่ยู่หลิว เราจะดำเนินการโดยเร็วที่สุด ข้าขอเตือนเจ้าอีกครั้งร่องรอยจิตวิญญาณของข้าที่เหลืออยู่ได้ก็เพราะพลังแห่งเส้นทางเต๋าของข้า แต่วันนี้ข้าได้ส่งเส้นทางเต๋าของข้าออกไปแล้ว นั่นก็หมายความว่าข้าก็ต้องหายจากโลกนี้ไป แต่ข้ายังจะพอมีจิตวิญญาณให้เจ้าได้คงยืมอยู่ เจ้ายังคงสามารถควบคุมเส้นทางแห่งเต่านี้ได้อีกครั้ง แต่ถ้าหากเจ้าไม่สามารถต้านทานพลังของเส้นทางเต่านี้ได้ ของเจ้าเองก็ต้องตายจริงๆ ไอลี่ยู่หลิวได้ยินเช่นนั้น ตัวของเธอได้มองไปยังหน้าถ้ำพร้อมกับพูดออกมาว่า ท่านไม่ได้พยายามจะหยุดจักรพรรดิแห่งสวรรค์อย่างนั้นนะหรือ ไปลี่ยู่หลิว เหตุใดเจ้าถึงพูดเรื่องนี้ในตอนนี้ล่ะ และหลังจากที่เธอครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งนั้น ตัวของจักรพรรดิแห่งความรักก็ได้พูดขึ้นอีกครั้งว่า เราไม่ได้มีความเกลียดชังต่อจักรพรรดิแห่งสวรรค์ และเราก็ได้พยายามทุกวิถีทางเพื่อจะหยุดยั้งมัน แต่มันนั้นเป็นเพียงวิธีที่แตกต่างออกไป ไปลี่ยู่หลิว ข้ายินดีมากที่เจ้าเต็มใจเสียสละตัวเอง ในฐานะบรรพบุรุษลัทธิเต๋าของจักรพรรดิชิง ข้าจะต้องยืนยันความตั้งใจของเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อควบคุมวิถีแห่งความรัก เจ้าจะต้องมีความรักขั้นสูงสุด จักรพรรดิยมโลกนั้นคงคิดว่าเจ้ามีคุณสมบัติที่เพียงพอ เขาจึงแนะนำเจ้าให้มาหาข้า แน่นอนว่าความรักของเจ้านั้นเป็นเพียงความปรารถนาดี จะดีที่สุดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าแล้ว ก่อนที่จักรพรรดิแห่งความรักจะได้พูดจบ ไปลี่ยู่หลิวก็ได้ตัดสินใจแล้ว และตัวของเธอก็ได้ยิ้มออกมาพร้อมกับพูดว่า ข้าไม่รู้หรอกว่าความรักของข้าจะดีที่สุดหรือไม่ ข้ารู้เพียงว่าข้าไม่มีวันปล่อยให้เขาตายต่อหน้าของข้าแน่นอน ทันทีที่ไปลี่ยู่หลิวพูดจบ ภายในถ้ำนั้นก็ได้เงียบงันขึ้นในทันที และหลังจากนั้นไม่นานก็ได้มีเสียงดังเกิดขึ้น ลำแสงได้ปรากฏอยู่ในถ้ำก่อนที่จะได้หายไป และลำแสงนั้นก็ได้เข้าไปอยู่ในร่างกายของไปลี่ยู่หลิว ร่างกายของไปลี่ยู่หลิวนั้นสั่นสะท้านสองครั้ง ใบหน้าของเธอกระตุกอย่างรุนแรง หยาดเหงื่อเต็มบนใบหน้าของเธอนั้น บ่งบอกถึงความเจ็บปวดของเธอเป็นอย่างมาก แต่ในไม่ช้าตัวของเธอก็ได้ผ่อนคลายลง เธอได้ลืมตาขึ้นอีกครั้ง ออร่าอันน่าสะพรึงกลัวนั้นก็ถูกปลดปล่อยออกมาในทันที
วันนั้นได้ดังกึกก้องไปทั่วหุบเขาพื้นที่ในระยะ100 ลี้นั้นการสั่นสะเทือนของพื้นดินและมีรอยแตกร้าวราวกับว่ามีความโกลาหลเกิดขึ้นครั้งใหญ่ ในทันใดนั้นไปลี่ยู่หลิวได้ก้าวเข้ามาหน้าถ้ำและเธอก็ได้บินออกจากตรงนั้นราวกับลูกศรและหายไปในพริบตา ในทางกลับกันห่างจากเมืองจิงหยูราว100 ลี้ในตอนนี้มีหินวิญญาณศักดิ์สิทธิ์วางอยู่บนพื้นดินทีละก้อนรูปแบบนั้นดูค่อนข้างแปลกประหลาดหลัวหยุนซางได้ยืนอยู่เคียงข้างเธอนั้นได้สูดหายใจเข้าลึกๆและดูเหมือนว่าตระกูลหลัวนั้นพวกเขากำลังเริ่มสร้างผนึกอะไรสักอย่าง